สายการบินส่วนใหญ่ในสหรัฐที่ยังคงให้บริการการเดินทางในช่วงการระบาดของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ออกมาตรการให้ผู้โดยสารสวมใส่หน้ากากก่อนขึ้นเครื่องเพื่อความปลอดภัย ผู้บริหาร Frontier Airlines ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของ VOA ว่า นอกจากการสวมหน้ากากแล้วก็ยังมีมาตรการอื่น ๆ ที่นำมาใช้ควบคู่กันไปด้วย
We started with enhanced cleaning procedures, uh, as well as the fogging of our aircraft that kills the virus on contact. Uh, we started ha- doing health certifications of our passengers, uh, almost a month ago. And last week we announced, which goes into effect this Friday, uh, that everyone will be required to wear facial coverings.
ขณะที่กัปตันจอห์น ค็อกซ์ อดีตนักบินที่ดูแลด้านความปลอดภัยในด้านการบินของสมาคมนักบินแห่งสหรัฐ ก็ออกมาชื่นชมแนวทางความปลอดภัยนี้เช่นกัน
They're trying to be very conservative and doing two things. One is maximizing passenger safety, but also providing tangible evidence to the passengers that they are taking health and safety very seriously.
หลังการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ละสายการบินยังคงมีข้อแตกต่างในแนวทางการปฏิบัติ รายงานของรอยเตอร์สระบุว่าสายการบินหลักอย่างน้อย สาม แห่งของสหรัฐ คือ United Airlines American Airlines และ Delta Airlines จะไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารขึ้นเครื่องหากไม่สวมหน้ากาก แต่หากผ่านขึ้นไปนั่งบนเครื่องแล้ว จะไม่มีการบังคับใช้แต่อย่างใด โดยทางสายการบินย้ำว่าจะมุ่งใช้แนวทางการขอความร่วมมือกับผู้โดยสารมากกว่าจะเป็นการบังคับให้สวมหน้ากาก นอกจากนี้ยังแนะนำให้พนักงานบนเครื่อง พยายามหาทางลดการเผชิญหน้าหรือลดข้อขัดแย้งระหว่างผู้โดยสารลง รวมไปถึงพิจารณาการโยกย้ายที่นั่งได้ หากจำเป็น ในกรณีที่ผู้โดยสารบางคนอาจไม่ให้ความร่วมมือที่จะสวมหน้ากาก ในช่วงเริ่มต้นของการระบาดโควิด สิบเก้า เที่ยวบินส่วนใหญ่มักจะยังไม่ค่อยมีผู้โดยสารมากนัก แต่ในระยะหลังพบว่าบางเที่ยวบินเริ่มมีผู้โดยสารเดินทางมากขึ้น และมีจำนวนไม่น้อยที่ไม่ยอมสวมหน้ากาก หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันใบหน้า รวมทั้งไม่ปฏิบัติตามแนวทางการรักษาระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing ทำให้เริ่มมีเสียงสะท้อนจากผู้โดยสาร ที่ต้องคอยลุ้นว่าจะเผชิญประสบการณ์แตกต่างกันอย่างไรในแต่ละเที่ยวบิน
Like it was like a claustrophobic scene. That's how it felt to me because we didn't have space. If someone sneezed, we all would have been sick.
Good flight, not so many people, plane got up fast, plane landed fast. The uh, flight attendants made sure everybody was spaced well, and uh, I'd fly again if I had to.
หลายสายการบินยกระดับการทำความสะอาดให้ทั่วถึงภายในห้องโดยสาร ด้วยการพ่นยาฆ่าไวรัส ขณะที่อีกหลายแห่งประกาศยกเลิกบริการอาหารว่าง และเครื่องดื่มเพื่อลดการปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน เช่นเดียวกับมาตรการกันที่นั่งแถวกลางไว้เพื่อรักษาระยะห่างระหว่างผู้โดยสาร หรือบางสายการบินก็ใช้วิธีเก็บค่าโดยสารที่นั่งแถวกลางเพิ่มเป็นพิเศษ
For the last month, we've been blocking every other row. Uh, I know some airlines have been blocking some middle seats, um, but they're not guaranteeing. And so that's why we introduced the guaranteed option, uh, of the middle seat being blocked, uh, next to you. But the bottom line is, is you don't need that to be safe on Frontier.
แต่จนถึงขณะนี้ทุกสายการบินก็ยังไม่มีข้อสรุปที่เป็นมาตรฐานในการรักษาความปลอดภัยของการเดินทางด้วยเครื่องบินในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า แม้กระทั่งองค์การบริหารการบินแห่งชาติของสหรัฐก็ยังไม่ได้กำหนดระเบียบข้อปฏิบัติในเรื่องนี้ออกมาชัดเจน แม้จะมีข้อเรียกร้องจากสายการบินก็ตาม ขณะที่สายการบินในสหรัฐต่างได้รับงบประมาณเยียวยาจากรัฐบาลกลางของสหรัฐที่รัฐสภาอนุมัติวงเงินกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์กระจายให้กับทุกสายการบินมาแล้วเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยส่วนใหญ่จะช่วยในลักษณะเป็นค่าใช้จ่ายเงินเดือนของพนักงาน ขณะที่อีกส่วนหนึ่งจะเป็นลักษณะเงินกู้ช่วยเหลือในช่วงวิกฤตจากโควิด สิบเก้า ที่ถือว่ารุนแรงและส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการบินทั่วโลก เมื่อเครื่องบินส่วนใหญ่จำเป็นต้องจอดนิ่งอยู่กับที่มานานนับเดือน และยังไม่มีวี่แววว่าจะสามารถกลับไปประจำการบนฟ้าได้อีกเมื่อไหร่พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ